โชคดีร้อนมาก วันนี้อากาศร้อนแดดจัดมากเลย เอาน้ำแข็งให้กิน กำลังกินอยู่ อ่า เลียเข้าไป กินเข้าไปลูก มันฮ้อนหลายแต่ ฮ้อนหลาย คุกกี้ฮ้อนบ่ คุกกี้ ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ คุกกี้ฮ้อนหลายบ่ โชคดี กินน้ำแข็ง มองอย่างลูก กิน กินน้ำแข็งซะ อืม วันนี้อย่างร้อนจริงๆเลย แดดจัดมาก กินซะลูก เออ ผมฮ้อนครับ แดดร้อนมากเลยครับ เออ กินเข้าไป โอ้ย เย็นมากเลย เย็นบ่หืม เย็นครับ เย็นครับ เย็นหลาย กัดก่อนเด้อ กัดน้ำแข็งก่อนเด้อครับ เออ กัดซะ กินลูก อืม เออ <laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ โชคดีแซ่บไหม แซ่บบ่ครับ อืม กินเข้าไป ให้มันเย็น ฮ้อนหลายครับ มื้อเนี่ย ได้กินน้ำแข็งพอมีแห้งนะครับ กินลูกกิน กินเข้าไป กัดซะ กัดน้ำแข็งเร็ว กัดน้ำแข็งเร็ว อืม คุกกี้บ่ฮ้อนหรือคุกกี้ก็นอนคอยตะค้างใส่เขา คุกกี้ก็ได้ แต่ว่าเป็นหยังบ่ค่อยถือกัน เย็นหลาย เย็นหลายบ่ลูก หืม เย็นหลายครับ ผมฮ้อนหลายครับ แซ่บบ่ กินน้ำแข็งแล้วแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ เย็นบ่ เย็นหลายบ่ครับ เย็นบ่ <laughs> เป็นจั่งใดลูก หืม เป็นจั่งใดรสชาติมันแซ่บบ่